สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็เช่นเคยค่ะ คลิปนี้แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ มาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของอาจารย์หนุ่มขอนแก่นนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เข้าไปเนาะอ่าแล้วก็ยังมีของกระบี่มือหนึ่งด้วยนะคะ ในส่วนของเลขเด่น แล้วก็ยังมีของเลขแปดทิศด้วยนะคะ ที่เข้าทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่างเลย แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางเลขเด่นกันก่อนเลยนะคะ สำนักแรกจะเป็นของเขยเหนือ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้มาสี่ตัวนะคะ เลขเจ็ดก็ถือว่าเข้าไปเนาะ สลากออกเก้าเจ็ดนะคะ ส่วนข้อมูลชุดนี้ของเขยเหนือค่ะ ก็ให้มาสี่ตัวเหมือนกันเลย ก็จะมีเลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขห้า แล้วก็เลขเก้านะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของเขยเหนือจะเข้าดีเดินดีต่อไหม แต่จากสถิติของเขาก็เดินดีมาหลายงวดแล้วนะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเขยเหนือด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของกระบี่มือหนึ่ง แนวทางเลขเด่นนะคะ งวดที่แล้วให้มาสามตัว เลขสามก็ถือว่าเข้าไปออกหลักร้อยนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ พิกัดบนของกระบี่มือหนึ่ง ให้มาสามตัวเหมือนกันก็มีเลขหนึ่ง เลขสอง แล้วก็เลขสามนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางเลขบนจะมีหนึ่งในสามตัวนี้หรือเปล่าเนาะ ต่อมาค่ะ พิกัดเลขล่าง แนวทางงวดที่แล้วของเขานะคะ ก็ให้เข้าไปสำหรับเลขเจ็ดนะคะอ่าจริงๆก็เข้าไปสองตัวเลยนะคะนะคะ ทั้งเก้าแล้วก็เจ็ดเลย ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ พิกัดล่างของกระบี่มือหนึ่งให้เลขสี่ เลขห้า แล้วก็เลขหกนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าไปทั้งสองตัวเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่า หรืออาจจะมาเพียงหนึ่งงวดเนาะ สำหรับคนที่ชื่นชอบก็ลองแคปเก็บไปคำนวณได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกระบี่มือหนึ่งด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขเด่นของหนุ่มขอนแก่น แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปนะคะ สองตัวเลยเนาะ อาออกศูนย์เจ็ดนะคะ ก็ของเขาไม่ได้ระบุพิกัดมานะคะ ว่าเลขบนหรือเลขล่าง แนวทางงวดนี้ค่ะ ของหนุ่มขอนแก่นให้มาสี่ตัวเหมือนกัน ให้เลขเจ็ด เลขแปด เลขสาม แล้วก็เลขศูนย์นะคะ เขาก็ไม่ได้ระบุพิกัดมาเหมือนเดิมเนาะ ใครที่ชื่นชอบก็ลองแคปไว้ตามได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากหนุ่มขอนแก่นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขเจาะใจลุงหวัง แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสาม เลขรองคือเลขห้า เจาะเลขสองตัวก็คือสามสี่ สามหก สามแปด สามเก้า ห้าสาม ห้าสี่ ห้าแปด ห้าเก้า เจาะเลขสามตัวก็คือห้าสามแปดนะคะ ไม่รู้ว่ามี เอฟ ซี ท่านใดติดตามของลุงหวังอยู่หรือเปล่าเนาะ แอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเลขเจาะใจลุงหวังด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของทรัพย์เศรษฐีนะคะ เป็นแนวทางคู่โต๊ดเลขบน ก็อันนี้เป็นสถิติของเขานะคะ สามงวดเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ คู่โต๊ดบนของทรัพย์เศรษฐี ก็ให้เลข สี่หนึ่ง สี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าหนึ่ง ห้าศูนย์ ห้าเก้า หกหนึ่ง หกศูนย์ หกเก้า นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้ของทรัพย์เศรษฐีจะเข้าดีเดินดีไหมเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากทรัพย์เศรษฐีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาม่าให้ลาภ ก็แนวทางงวดนี้หลักสิบของอาม่าเน้นไปที่เลขห้ากับเลขหกนะคะ ตัวเจาะก็จะมีห้าแปด หกแปด อันนี้คือตัวเน้นเนาะ เจาะรองก็คือห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าหก หกเจ็ด หกสี่ หกหก ห้าห้า ห้าสอง ห้าสาม หกห้า หกสอง หกสาม เจาะเลขสามตัวของอาม่าให้มาก็คือสามห้าเจ็ด แล้วก็สามหกเจ็ดนะคะ ใครที่ชื่นชอบของอาม่าอยู่แอดก็นำมาฝากกันแล้ว สามารถมาเซฟแคปเก็บเป็นข้อมูลได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาม่าให้ลาภด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของปฎิทินลุงโชคดี แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขแปด เลขรองคือเลขห้า เจาะเลขสองตัวก็คือห้าศูนย์ ห้าสี่ ห้าหก แปดศูนย์ แปดสอง แปดสาม นะคะ ก็ไม่รู้ว่าของปฏิทินลุงโชคดีจะไข่แตกงวดไหนในส่วนของปีนี้เนาะ งวดที่แล้วก็ทำผลงานไว้ค่อนข้างดีเลย ก็ขอบคุณของเลขปฏิทินลุงโชคดีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เลขแม่นบน แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปตัวกลับนะคะ เขาให้ เจ็ดศูนย์ สลากออก สามศูนย์เจ็ด แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขแม่นบนนะคะ ของเขาให้มาก็ เลขเด่นของเขาเน้นไปที่เลขศูนย์นะคะ ตัวเจาะก็จะมี ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า แปดศูนย์เก้า ห้าศูนย์สาม อันนี้สำหรับเลขสามตัวนะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมสำหรับเลขแม่นบนนะคะ ต่อมาค่ะ เลขแม่นล่าง แนวทางงวดนี้ให้เลขหก ตัวเจาะก็จะมี หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสี่ แล้วก็ หกเจ็ด นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเลขแม่นบนแม่นล่างด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ อาจารย์เมษานะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นบนล่างของเขาให้เลขเก้ากับเลขหกนะคะ ตัวเจาะของอาจารย์เมษาก็คือ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปด หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด ก็ไม่รู้ว่าของอาจารย์เมษาจะเป็นยังไงเนาะ เอฟ ซี ท่านใดติดตามอยู่ก็ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลและแนวทางกันได้ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์เมษาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของนกตาทิพย์ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขสาม ตัวเจาะก็จะมี สามหนึ่ง สามสี่ สามห้า สามเจ็ด นะคะ ก็ตัวเลขไม่เยอะเลยนะคะของนกตาทิพย์ แต่ก็หลุดบ่อยเหมือนกันนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ผ่านได้เนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนกตาทิพย์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเลขแปดทิศพิชิตความจน แนวทางงวดที่แล้วก็เข้าไปทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่างเลยนะคะ เลขบนก็ออกตัวกลับเนาะ เขาให้ เจ็ดศูนย์ สลากออก สามศูนย์เจ็ด ส่วนเลขล่างก็ออกเลขกลับเช่นเดียวกัน เขาให้ เจ็ดเก้า สลากออก เก้าเจ็ด นะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะนะคะของเลขแปดทิศพิชิตความจน เลขเด่นของเขาให้เลขห้ากับเลขแปดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ห้าศูนย์ แปดศูนย์ ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง ห้าสอง แปดสอง ห้าสาม แปดสาม ห้าสี่ แปดสี่ ห้าหก แปดหก ห้าเจ็ด แปดเจ็ด ห้าเก้า แปดเก้า นะคะ ก็ตัวเลขของเขาอาจจะค่อนข้างมืดมัวนิดนึงไม่ชัดนะคะ พอดีว่าแอดเพิ่งได้ข้อมูลก็เลยรีบนำมาแบ่งปันกันเลยเนาะ จะได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ ยังไงก็กราบขอประทานอภัยนิดนึงนะคะ ยังไงก็ลองฟังแอดอธิบายไปประกอบไปด้วยเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเลขแปดทิศพิชิตความจนด้วยนะคะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้เนาะ เช่นเคยนะคะ ใครต้องการหาสำนักไหน เราก็ลองเมนพูดคุยกันใต้คลิปได้ เดี๋ยวแอดจะทำการบ้านหาข้อมูลมาแบ่งปันกันให้เนาะ สุดท้ายนี้ค่ะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ